สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน เดี๋ยวเราจะมาลองแฟลชเครื่องแฟลชรัสเซียพอดีเพิ่งได้มาเข้า แล้วพอดีมีบอร์ดที่ใช้ชิป I/O เบอร์ KB902 พอดี รุ่นนี้เป็นพวก E1 V1 V3 -531 571 Acer ฮะดูพาสปอร์ตนะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องแฟลชรัสเซีย สมาชิกน่าจะเคยเห็นกันอยู่ แล้วก็ อันนี้ก็ I/O นะ I/O นะ I/O เบอร์ KB9012 A3 อันนี้มี BIOS อยู่ในตัว แต่ดูแล้วเหมือนไอ้ตัวนี้ก็จะเหมือนชิป BIOS ของมันเหมือนกันนะ เนี่ยเขาวางไว้ตัวนี้น่าจะเป็น BIOS ของ I/O นี่ด้วย แต่ว่าผมจะลองดูด BIOS จากตัวนี้เพราะตัวนี้กี้ไปวัดแล้วไม่มีไฟแต่ตัวนี้ BIOS ตัวนี้ต้องกด on แล้วถึงจะมีไฟมา ไอ้ตัวเนี้ยผมจะดูด BIOS จากตัว I/O เหมือนที่เราเจอที่เราดูกัน โดยรวมก็คือ ไอ้เครื่องแฟลชรัสเซียเนี่ยจะใช้ สายแพรไม่ต้องบักกีสายข้อดีของมันนะ สายแพรเสียบเข้าช่องคีย์บอร์ด เวลาเลือกสายแพรมาหนึ่งเส้นเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะว่าขาหนึ่งอยู่ pin ไหน เขาจะมีลูกศรนะว่า pin หนึ่งฮะเห็นขีดขาวๆฝั่งนี้เนี่ยฮะ pin หนึ่ง คุณก็จะเอาขา ของด้าน pin หนึ่งของเขา เสียบเข้าไปริมนี้ทางฝั่งนี้ แล้วก็จำไว้ว่าขาหนึ่งเราคือฝั่งนี้แล้วเราก็ดูลูดมาลูดมา เนี่ย ขาหนึ่งเราก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยคือฝั่งนี้ นั้นคุณต้องเอาฝั่งนี้เสียบเข้ากับเครื่องแฟลชไบออสคุณ เครื่องแฟลชไบออสรัสเซียไหมเขาจะมีขาหนึ่งใช่ไหม คุณเอาสายแพรด้านที่ว่าเป็นขาหนึ่งเสียบติดชิดฝั่งนี้ พอสายแพรที่เราเสียบอ่ะมันอาจจะไม่เต็มช่องนะฮะไม่ได้เต็ม32มันอาจจะอยู่แค่20ฝาหรือประมาณเนี้ยอันนั้นคุณก็เอาขาหนึ่งมาชิดอยู่ฝั่งเลขหนึ่งใช่ไหมเลขหนึ่งเขาเขียนไว้ ก็เอานี่ ลากมา พอที่ขาหนึ่งเราอยู่ขาหนึ่งเราคือฝั่งนี้หน้าฝั่งหนึ่งเราก็ต้องมาชิดฝั่งนี้ เนี่ยไหมขาหนึ่ง เนี่ยฝั่งหนึ่งฝั่งนี้มันจะเหลือไว้ฮะช่างมันนะ มันจะนับตั้งแต่ขาหนึ่ง แล้วก็ แล้วเราต้องเสียบขาไหนมั่งพินไหนไอ้นี่ก็คือ เขาไม่ต้องเราไม่ต้องบักกีปกติเขาจะมีสายชุดนี้มาให้เราบักกี สายเป็นสายของ สำหรับใช้สำหรับบักการบักกีของ เครื่องรัสเซียเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะมีสายเล็กๆเส้นหนึ่ง สายที่ก็แถมมามีสายแถมมาอยู่หนึ่งเส้นเดียว นี่ของรัสเซียที่ก็แถมมาพวกนี้มันจะมีพวกนี้แต่นี่สายแพรก็จะมีมาให้หลายเส้นแล้วก็มีข้อต่ออันนี้เป็น jumper อันนี้ไม่ใช้ แล้วก็ แต่ส่วนไอ้ USB ช่อง USB สาย USB มินิ USB นี่ที่เสียบเข้ากับคอมเนี่ย เราต้องหามาเองนะรัสเซียนี่แปลกมากไม่ยอมแถมมา เพราะนั้นซื้อมาถ้าคุณไม่มีสายไอ้หัว USB เล็กเนี่ยจะใช้ไม่ได้ นะเสียบเข้ากับคอมเราต้องมีตัวนี้ติดหนึ่งเส้นอันนี้ฮะ เนี่ยสายเนี่ยที่ว่าปกติ ถ้าเราใช้กรณีที่สายเส้นเนี่ย ที่เขาแถมมาเนี่ยใช้ในกรณีที่เราใช้สายแพรแบบนี้ แล้วมันยังแฟดได้มั่งไม่ได้มั่งเนี่ยส่วนใหญ่จะแฟดไม่ได้แสดงว่าสายแพรเราอาจจะระยะพิษ ระยะความห่างของขาเนี่ยไม่ตรงมัน เขาถึงให้เรามามีหลายขนาดใช่ไหม บางทีเราไปเลือกขนาดผิด ระยะความห่างของขาเนี่ยเขาเรียกดอทเขาเรียกขาพิษระยะห่างเนี่ยมันไม่ลงล็อกมาเพราะนั้นก็จะแฟดได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ถ้าให้แฟดได้100%ก็คือคุณก็ต้องบักกี ใช้เนี่ยก็คือเสียบเข้ากับช่องนี้ แล้วก็ เนี่ย ไอ้ช่องเนี่ย กับอันเนี้ย ขาเขาทำมาก็คือเขาก็ต่อกับสายไฟลากมาอย่างนี้ก็คือเป็นขาเดียวกันนะเพราะนั้น คุณจะใช้บักกีคุณก็เอาอันนี้เสียบแล้วก็บักกีลงไปไอ้ตรงนี้คุณก็ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยดึงตัวนี้ออกยกเลิกมัน มาก็ทำที่เสียบมา แต่ถ้าเราจะ ใช้ง่ายๆคือใช้สายแพรเสียบเอา ผ่านคีย์บอร์ดวิ่งเข้าไปในบอร์ดเราก็ไม่ต้องบักกีอันนี้เผื่อไว้ในกรณีที่ต้องใช้เพราะมันมีบางบอร์ดที่ต่อคีย์บอร์ดแล้ว ไฟเหมือนมันบางขามันไม่ครบมันเพราะว่าระยะขาเนี่ยคงไม่ได้มัน ก็จะ error เพราะนั้นเราต้องบักกีนี่แน่นอน 100% นะ บักกีได้ไฟอยู่แค่5เส้น เนี่ยก็เหมือนเขาให้มาเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย5เส้นพอดี เนี่ย 1 2 3 4 5แต่เส้นที่6เนี่ยฝั่งเนี่ยเขาเรียกสาย ground เนี่ย หัว USB เนี่ยก็คือเขาต่อโลหะไว้เพื่อให้เราไปลงกาวที่บอร์ดเราเพราะนั้นทุกครั้งก่อนจะแฟลชเนี่ยคุณต้องเอาหัว USB เนี่ยเสียบเข้ากับบอร์ดที่คุณกำลังจะแฟลชมันก็คือต่อสาย0 โวลต์สายดินให้มัน ก็คือ ก็สายกาวมันนะฮะก็อย่างเงี้ย ก็เป็นสายเส้นเดียวฮะเขาต่อโลหะไว้สายกาวอันนี้ก็คือสาย เพราะนั้นคุณก็ต้องเอาสายเนี่ยมาเสียบเข้าฝั่งที่มันเป็นกาวของไอ้นี้ ก็คือตัว G ใช่ไหม เนี่ยเขาเขียนว่า G G ก็คือกาวไปวัดดูนะฮะมันจะปีดลง0 0 โอห์มตรงนี้พอดีเพราะนั้นอันนี้มันกาวแน่นอน100% นะ บางคนเนี่ยอาจจะใส่กลับด้านผิดได้ เนี่ยคุณก็เสียบไปนะเนี่ย โทษอันนี้ ไอ้เนี้ย อันนี้ก็คือปุ่ม reset มันเริ่มต้นใหม่ถ้าเกิดว่า error หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างคุณก็กด reset มันก็จะมีเสียงกดปุ่มปุ๊บเสียงลำโพง piezo ก็จะร้องดังปิด เนี่ยฮะหลอดไฟก็ติดอันนี้ก็ปิดนะเนี่ยแต่เครื่องมัน reset แล้วมันพร้อมทำงานใหม่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเจอปัญหา error อะไรบางอย่างก็เนี่ยเราก็ต้องเอานี่เสียบเข้ากับนี่ใช่ไหม เริ่มแต่นี่ฮะไอ้ ฝรั่งเขาให้เรามาเนี่ยก็คือทั้งหมด5เส้นใช่ไหม A B C D E ฮะสาย5เส้นก็คือนี่ฮะ A B C D E นี่ฮะ A ใช่ไหม A แล้วก็เป็นสีเขียวใช่ไหม A เขาก็บอกเลยฮะ A เนี่ยต่อกับ KSO 3เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปที่ KSO 3ก็คือขาที่42ของ IO คุณ ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีวงจร เราก็ต้องมาวัดหัวท้ายเอาว่าไอ้ KSO 3เนี่ยมันตรงกับพินที่เท่าไหร่ของเราที่เราเอาสายแพรเสียบเข้ามานี่ นะ หรือว่าวัดที่นี่ก็ได้มันจะวิ่งเข้าหา IO เนี่ยแต่ว่าเขาบอกเราคือขา42ของ IO ขา12ก็จะตรงกับ KSO 3 KSO 3ของแต่ละเครื่องเนี่ย ไอ้สายคีย์บอร์ดตรงเนี้ยเขาจะเปลี่ยนไปมาเพราะนั้นขาตรงเนี้ยแต่ละบอร์ดจะไม่ตรงกันนะ มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้เพราะนั้น ถ้าอยากรู้ก็คือเราวัด42แล้วก็มิเตอร์มาวัดปีปีมันตรงกับ pin ที่เท่าไหร่อันนั้นก็คือ42ใช่ไหม แต่ถ้าเอาง่ายก็เราก็ดูวงจรถ้ามีวงจรใช่ไหมใช้กรณีที่ไม่มีวงจรคุณต้องวัดหาแบบนี้ฮะ หรือคุณจะบักกีสายเข้าไปใช้มันคุณก็ต้องใช้วิธีเดียวกันอ่ะเราจะไม่ไปบักกีที่ขา I/O เพราะ I/O จะพังได้เราจะบักกีที่นี่เพราะ I/O สายคีย์บอร์ดวิ่งมาที่นี่อยู่แล้ว แล้วก็มาหาว่าเนี่ย KSO นะ KO 3นะขา42 KSI 4ขา59ของ I/O นะ แล้วก็ไอ้ C นี่ก็คือ KSI 7ขา62 KSI 6ใช่ไหมขา61แล้วที่เหลือก็คือ KSI 5คือขา60เนี่ย ก็คือหุ้นตัวเลขหลังนี่ก็คือขา I/O หมดแล้ว42 59 60 61 62นี่คือขา I/O เพราะนั้นถ้าเรามีวงจรแล้วก็ไปดูวงจรของเรานะวงจรของเราเนี่ย นะ เขาบอกว่าเนี่ยยกตัวอย่างนะเนี่ย เขาบอกว่าKSO 3ใช่ไหมเนี่ย อันนั้นเราก็มาดู KSO 3 KSO 3เห็นไหมขาพินที่4ใช่ไหม อันนั้นเราก็มาเสียบที่พินที่4เห็นไหม เนี่ยยกตัวอย่างนะหนึ่งอันนะ ตัว A มา A คือสีเขียวเนี่ย ก็มาตรงในพินที่4เราก็เสียบเข้าพิน4เห็นไหมเนี่ยที่ผมเสียบไปแต่4นะ คุณก็ไล่ไปตามที่เขาบอกนี่ฮะเราไปดูวงจรว่า KSI 4 KSI 7 KSI 6 KSI 5เนี่ยตรงกับพินที่อะไรเราใช่ไหมเนี่ย KI 7 6 5 4เนี่ยตรงกับพินที่อะไรของเราแล้วก็เอาสายไฟเรามาเสียบเข้าไปตามตัวเลขเขาเนี่ย เหมือนที่ผมเสียบเนี่ยเห็นไหม ผมจะเสียบ24 26แล้วก็23 25ฮะตรง เนี่ย23 24 25 26เนี่ยตรงเนี่ยตามเนี่ยเสียบเข้าไป ก็จะได้ตามนี้ฮะเนี่ย นะ ขอสายครบแล้วที่เหลือก็ใส่กาวอย่าลืมนะถ้าไม่มีกาวมันทำไม่ได้ คนชอบลืมกันนะ เสียบสายกาวนะ แล้วที่เหลือทีนี้ก็เอาไอ้สายคีย์บอร์ด เสียบเข้าไป แต่ว่าอย่าลืมนะฮะพินหนึ่งฝั่งนี้พินหนึ่งเพราะนั้นฝั่งก็ตรงกับพินหนึ่งเราฝั่งนี้อย่าลืมนะฮะ ต้องเสียบตามตรงกัน เสียบไปแล้วก็ล็อกนะตอนนี้มันก็ตรงกับพินหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองของจริงดู กาวนะ ตอนนี้ที่เหลือก็คือคุณต้องเสียบไฟเข้ากับบอร์ดคุณก่อน เนี่ยบอร์ดใช่ไหม ชิป I/O มันต้องมีไฟ3โวลต์เลี้ยงมันนะไม่ใช่ไม่เสียบไฟ นะเนี่ยต้องมีไฟ3โวลต์เลี้ยงมาก่อน เนี่ยก็คือคุณก็เสียบไฟเข้าไปเหมือนเดิมเนี่ยอย่างน้อยไฟ LDO ที่เลี้ยง IO มันก็จะออกนะเสียบอย่างน้อยเสียบไฟทุกครั้งบอร์ดมันก็จะได้3โวลต์5โวลต์หรือ19โวลต์อะไรก็แล้วแต่ เอาง่ายก็ไปวัดช่องเสียบแบตเตอรี่ก็ได้ฮะเนี่ยช่องเสียบแบตเนี่ย ถ้า IO คุณมีไฟจริงเนี่ยมันต้องออกมาที่ช่องเสียบแบต3ขา3โวลต์ 3.3 โวลต์3ขา เป็นขาของ BIOS แบตเตอรี่ งั้นเดี๋ยวเราลองของจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก ก็ใช้อะแดปเตอร์ลูกค้าอะแดปเตอร์อันไหนก็ได้ฮะไฟ19เท่ากัน เสียบ ตอนนี้น่าจะไฟเข้าแล้ว พอมอบอะแดปเตอร์ก็เขียวเนี่ยรวมๆก็ไฟเข้าใช่ไหม นั่นก็ก่อนจะทำงานก็ลอง reset หนึ่งครั้งก็ได้ reset บอร์ดมันเนี่ย reset ไป จากนั้นเราก็มาเปิดโปรแกรมแล้ว เนี่ยผมก็จะเปิด เนี่ยเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาใช่ไหม คุณก็มาคลิกนี้คุณจะแฟลช90121622อะไรเนี่ยก็คลิกเข้าไปนี่นี่ มันก็จะเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย พอคุณคลิกคำว่าอ่านปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาติด โปรแกรมก็จะมาลิงก์เข้ามาทางช่องสาย USB ที่คุณเสียบเข้ากับคอมคุณนะ ถ้ามันเจอมันก็จะฟ้องว่าเจอว่า เครื่องคุณผ่าน COM port ทดลองดูนะผมจะลองกดเข้าไป เนี่ย เห็นว่ามันเริ่มเจอแล้ว เนี่ย ดูนี่ก็ได้ฮะมันบอกว่าไอ้ communication with programmer install เนี่ย มา แล้วก็ communication with 9012 install เนี่ย ครั้งแรกมันบอกว่า COM port เนี่ยมันเจอใช่ไหมเนี่ย machine 1เนี่ยก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเห็นว่าไอ้ตัวโปรแกรมเมอร์เนี่ยเครื่องโปรแกรมเราเสียบผ่านเข้ามาแล้วมีผ่าน COM port ถ้าอยากรู้ว่า COM port ที่เท่าไหร่เราก็ไปดูไอ้ device manager เราก็จะเห็นนะ แล้วก็มันก็บอกว่าติดต่อกับเครื่องโปรแกรมคุณสำเร็จเนี่ย programmer install เนี่ยแล้วมันก็บอกว่าติดต่อกับชิป 9012 เราเนี่ยใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยเนี่ย แล้วมันก็บอกว่ามี debug embed version ID 4เนี่ย เราตอนนี้มันก็คือมันขึ้นมาให้เราตั้งชื่อเลยฮะ ชื่ออะไรก็ได้ฮะ พุทธ ผมตั้งชื่ออะไรก็ได้ตั้งนี้ไปฮะเนี่ย พอผม save ปุ๊บมันจะเริ่ม read เลยฮะ เนี่ยใช่ไหม มัน read แล้วแสดงว่า เนี่ยมันติดต่อกันได้จริงเนี่ย read ประมาณ 8 วินาทีก็เสร็จแล้วเนี่ยใช่ไหมอย่างนี้มันบอกว่า reading complete successful เนี่ยใช่ไหมเนี่ยมันบอกอ่าน การอ่านประสบผลสำเร็จ 100% เนี่ยใช่ไหม หลังนั้นเราก็ได้ไฟล์ออกมาหนึ่งก้อนละที่เราตั้งเกณฑ์เนี่ยผมก็ได้ตัวเลข44มาเนี่ยครับ ตอนนี้เราจะมาขั้นตอนการ write คุณก็มากดนี่ เนี่ยปุ๊บมันก็ถามว่าเอาไฟล์ BIOS ตัวใหม่ที่คุณจะมา เอามาจากไหน ที่ผมก็ทำ save ไปบนหน้าเดสก์ท็อปแล้ว เนี่ยไอ้ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ที่ save ไปครั้งแรกเนี่ยที่ดูดออกมาจากตัวเขาลองตอนนี้จะพอกด Open ปุ๊บมันก็จะไอ้สั่ง write เลยเนี่ยมันเริ่ม write แล้วนะสีแดงเนี่ย เนี่ยวันนี้ verify มัน write เสร็จมันก็จะ verify ว่าไฟล์สมบูรณ์ดีไหม เนี่ยโอเคแล้วมันก็บอกว่า write and verify it okay เนี่ย ใช้เวลา2 นาทีกว่า มันก็บอก write and verify โอเคอย่างเงี้ยสมบูรณ์ 100% นะอันนี้ก็เป็นการจบขั้นตอนของมันนะการแฟลชชิป IO KB 9012 นะ โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกทุกๆท่านครับโอเคครับ กด exit ออกไปครับ exit ออกไปก็ปิดแล้ว